สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผม Joyous TV นะครับเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเล่น Don't Piss the Bottle นะครับผม 4 EP ที่ 2 ครับซึ่งใน EP นี้เราก็จะมาต่อกันนะครับผมเพราะว่า มันจะมีบางด่านนะครับที่เรานั้นยังไม่ได้เล่นนะครับผม แต่ผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่าไหนแต่ทำไมหิมะมาล็อกกูวะเนี่ยสามอันเลย ก็ต่างสถานก็ค่อนข้างที่จะมันนะทุกคนก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น น่าจะมีจริงๆก็จะเป็นแบบพวกแนวที่ แนวที่อยากก็คือแนวพวกเก็บของอะไรเงี้ยทุกคน อันนี้เราน่าจะยังไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ เลยคิดว่าน่าจะมันน่าดูเหมือนกัน แล้วก็แนวแบบว่า แบบไปถึงเส้นชัยอะไรเงี้ยพวกแนวไปถึงเส้นชัยก็ น่าจะมีนะทุกคน อย่างด่านฟรีก็มีนะทุกคน อย่างนี้ได้เงินฟรีแบบนิ่มๆเลย10 บาท แล้วก็เรามีของเล่นใหม่ครับผมประมาณ3ชิ้นนะผมไม่แน่ใจแล้วว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมมีอะไรบ้างนะ ลืมไปหมดละ แต่จำได้ว่า มีคนรับแทนนะทุกคนแม่งกิ้งกลับเลย แม่งมีคนใช้โปรด้วยผมไม่รู้เลย โอ้โหอีว คลี่ครับทุกคนคลี่ อันนี้เราข้ามสะพานอันนี้แนวก็แนวเส้นชัยนะทุกคน ก็แล้วก็มีของนะทุกคนเห็นไหม เราก็แค่กดก็ นี่ปุ๊บขึ้นมาละ ก็ เล่นเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมก็คือเรามี jetpack นะทุกคนแต่ EP หน้านี่ถ้าแบบว่าเรา ยังเล่นอันไหนไม่ครบอีกเนี่ยหรือว่า สมมติว่าเราเล่น EP นี้แล้วมันครบแบบว่าเยอะได้เยอะแล้วเนี่ยแต่ EP หน้าเราจะมาเล่น ไอ้นี่กันนะทุกคน เราจะมาเล่นแบบมีพรม เฮ้ยใครมีระเบิด เฮ้ยถอยถอยทุกคนโอ้ยระเบิดตู้ม โอเคครับอันนี้เราหาของนะครับหรือว่ารูปร่างของสามเหลี่ยมไอ้ทุยรูปร่างของแต่ละอย่าง ซึ่งการที่เราหาเจอจะได้ทีละ2เหรียญนะแล้วก็เราสามารถรีเซ็ตเพื่อออกมาหาใหม่ได้ นะครับทุกคน มันเป็นวิธีการปั๊มตังค์นะครับด่านนี้ไว้สำหรับปั๊มตังค์โดยเฉพาะเลยนะ โคตรดีบอกเลย คือแต่ละคนแม่งวิ่งมั่วเลยเห็นไหม แม่งไม่รู้ว่าทุกคน โอเคพี่ circle มันก็อยู่ที่เดิมอะ เฮ้ยกูโอ้โห อีเกมเหลี่ยมเฮียโอเค อันนี้เราหาเอาสามเหลี่ยมซึ่งมันอยู่ข้างบนนะทุกคนสามเหลี่ยมส้ม โอเค ต่อไปดาวเหลืองทุกคนดาวเหลืองมันอยู่ตรงนี้นะทุกคนมันง่ายๆเลย ใกล้ๆ โอเคไอ้ dark blue โอเค lime green cone มันอยู่ไหนวะ อ๋อนี่เจอแล้ว ปั๊มน้ำเงินเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมปั๊มมันจัดอะ โอเคไอ้พิงมันอยู่ตรงไหนวะเอาตรงนี้ไม่ทันละ อ๋ออันนี้เคาะประตูฮาโลวีน ส่วนใหญ่เวลาผมเคาะเนี่ยมันมักจะมีกระดูกออกมานะทุกคนอุ้ยแต่รอบนี้ไม่ใช่ว่ะ รอบนี้เราได้เป็น candy ทุกคนเป็นไงเราได้เงินด้วย หวานเจี๊ยบได้เงินฟรีทุกคน นะ โอเคอันนี้ก็คือถ้าเราอยู่บนแพนะครับแล้วก็อย่าตกลงไปข้างล่างนะแล้วก็อย่าไปชนพวกต้นไม้กับหินนะไม่งั้นเราก็จะตาย ซึ่งถามว่านี่ง่ายไหมนี่มันง่ายนะทุกคนแต่ว่าแม่งมีตัวใช้โปรเลยเฮียกูงงเลย เริ่มเกมแม่งเหลือรอดอยู่4คนจะรั่วเฮียบนแพอยู่บนแพ2คนแล้วก็โปรหนึ่งตัวอะไรเงี้ย อีกคนนึงไม่รู้ไปไหนนะ แต่เราก็เล่นตามเกมทุกคนผมจะพยายามไม่ใช้ jetpack แล้วกันนะเพราะว่า เดี๋ยวไม่สนุกนะทุกคนแต่ด่านไหนที่แม่งยากๆกูใช้แม่งเลยแล้วกัน ชึบโอเค เรียบร้อยครับโปรตายครับทุกคน หลบไม่ทันนะ โอเคเราอยู่มุมซ้ายได้ ตรงนี้ เรียบร้อยฮะ easy ไปเบคอน ไปเบคอนเลยครับน้อง น้องหลอนป้าเนี่ย อันนี้ก็ ให้เรากระโดดหลบเลเซอร์ทุกคนซึ่งถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากหรอกนะเพราะแม่ง easy จะตายทุกคนไอ้หลบเลเซอร์เนี่ย มาเราพร้อมฮิวฮะบิวให้ทุกคน โอเคหลบก่อน ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากสมมติว่าผมโดนผมก็จะถือลูกโป่งฮะลูกโป่งมันฮิวเร็วห้าเท่านะ สมมติผมโดนอ่ะอันนี้ผมโดนแล้วผมก็จะให้มันฮิวให้ โอ้ยเหี้ยเหลือไม่กี่คนเอง มา แม่งมีหนีบด้วย อุ้ยเหี้ย หลังๆมาจะเริ่มดูยากแล้วนะอุ้ยนั่นไง นี่เหลือแค่2คนนะครับผมซึ่งอย่างนี้น่าจะเป็นโปร อุ้ยเหี้ย โอเค easy ครับน้องๆง่ายจัด กดไม่ได้กูถือลูกโป่งอยู่ อ๋อนี่ Hide and Seek ครับเรามีเวลาทั้งหมด15วิในการซ่อน ไม่ซ่อนที่ไหนดีโอ้ถ้าผมนี่ผมมี jetpack นี่ผมบินแล้วนะ ไม่มีตัวใช้โปรอะอย่างเหี้ย โอเค คือคนเป็นจะมีคำว่า Seeker อยู่บนหัวนะซึ่งน่าจะเป็นเบคอนอยู่ข้างล่างนะทุกคน นี่ผมอ่อนให้เนี่ยแบบจริงแล้วผมไปอยู่บนโคมไฟเขาจับไม่ได้นะ แต่ผมไม่ทำไงเพราะมันยากเกินเราต้องแบบว่าเล่น entertain หน่อย มันต้องแบบ เนี่ยแม่งเป็น2คนละไม่เหมือนแบบเป็น tag แล้วนะแบบว่าถ้าใครโดนแล้วมันก็จะไอ้นี่อ่ะ ถ้าโดนไปเรื่อยๆโอ้11วิคิวครับผม7 บาทฟรีอย่างเงี้ย แค่นี้ก็เป็นเก็บของขวัญนะเนี่ยแนวเก็บที่เราต้องการมันมาแล้ว โอเคโอ้โหแม่งเก็บยากชิบหายโทรศัพท์ โอ้โหแม่งกระโดดชิงก่อนเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ไหวอะลูกไม่ได้ แม่งโปรด้วย โอเค โหแม่งโปรด้วยแม่งโปรบินจะฉกของกูไอ้เหี้ยโอเคได้4ละ โอเคแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของผม ได้6แล้ว7ละ แม่งโปรแบบผู้ดูโปรดิเหี้ยคุย โอเคชนะวิ่งน้อยน้อยเวลาหมดก่อนแล้วเขามี7ลำ8โอเคน้อยหมดเวลาก่อน อันนี้เหมือนกันเนอะแต่ว่าอันนี้ ก็เหมือนอยู่บนแพก็เหมือนเราต้องหลบเหมือนเดิมอะทุกคนก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรยาก ไม่ดูหน้าจอแป๊บเดียวนะเมื่อกี้เนี้ย เกือบเลย เกือบตายฮะ อ้าวกูไปเจอชนมันทำเหี้ยอะไรอ้าว แล้วมาช้าได้ไง กูอยู่บนแพคนเดียวเกมไม่กาก โอเคอันนี้น้ำยาอันนี้เราน่าจะเล่นไปแล้วนะโอ้ยสวยได้วิ่งเร็ว สวยจ้าสวยได้วิ่งเร็ว อย่างนี้นี่วิ่งเก็บเหรียญได้คิวเลย งงเลยวิ่งชนหินเนี่ย มีคนเดินรถอะดูให้หน่อยอ่ะ บางคนก็จะหิวผมไม่เคยเลื่อนรถเลยนะเวลากินนีส้นตีนอะ แม่งกูได้ดีตลอดก็มีกระโดดสูงไม่ก็วิ่งเร็วมี2อันนะ โอเคมีคนไม่เร็วเหมือนกับเราด้วยนะคนหนึ่ง แต่ผมเก่งกว่าโอเคเก็บเหรียญได้เก็บเหรียญง่ายจัดอะ เรียบร้อยเลยเป็นไงวิ่งเร็วไง วิ่งเร็วไง ตายครับทุกคนอดนะครับตายยกตีโอ้ย ลงน้ำลงน้ำ <laughs> ไม่ทันแล้ว เหลือรอด2คน <coughs> โอเค กดไม่ได้ลืม <coughs> โอ้สึนามิ ถ้าเราชอบของยากแล้วก็ไปเล่นที่มันยากอุ้ยเชี่ยทันปะวะ เราไม่ปีหรอครับ ยิบหาย แม่งมาแล้วไปแล้วไอ้สักกูใช้เจ็ตแพดแล้ว <coughs> โอเคอันนี้เราเอาชีวิตรอด ซึ่งอันนี้มันมี จะกูยืมผิดที่เดี๋ยวจะบอกว่ามันมีบั๊กอยู่ มันตอนแรกผมจำได้ว่ามันมีบั๊กนะ ไอ้ตรงเนี้ย เขาแก้เหรอ หรือว่าเรายืมผิดที่วะ คือไอ้เลเซอร์เนี่ยแม่งคือมันยาวไม่ถึงนะซึ่งคอมแบบมันกว้างไปหน่อยซึ่ง มันเลยทำให้เรา ไอ้นี่นะ แต่เหมือนเขาจะแก้แล้วมั้งทุกคน คือไอ้ตรงแถวนูบเนี่ยทุกคน มันยืนได้ไว้เมื่อก่อนอ่ะผมเคยยืนอยู่แม่งอย่างดีอ่ะ เสียดายจัดอ่ะ แม่ง ไม่ทัน เฮียรอตกเลย กูตายโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้คงจะมีแค่นี้นะครับชอบเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้ผมไปแล้ว